ระวังตกนะ
ตะวัน ตะวัน ตะวัน
ระวังตก ระวังตก อย่ากระโดด อย่าไอ้นี่ลงไป เออ นั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้ดีมาก ห้ามเอาขาหย่อนลงไป
ถ่ายรูป ไม่ได้
แล้วเรือมันจะมาวิ่งให้เราดูปะ
น่าจะตอนเย็นหรือเปล่า มันร้อน
หนูไม่ดูหลานเลย กูงง
อุ๊ย เริ่มจีบ มีกิ๊ก โดนเท คุยอยู่ อบอุ่น อกหัก ยังรักกัน ตกหลุมรัก เป็นแฟน แอบชอบ โสด คิดถึง อุ๊ย เรา
เดี๋ยวแป๊บเดียว เอาเป็นวิดีโอเลย
ที่ตลาดน้ำบางน้อย แต่ว่าไม่ใช่อัมพวา โอ้ ฮ้อนแฮง แต่บอกว่ามันฮ้อนแฮงเด้อ ดูบรรยากาศข้างหลัง แล้วคนนั่งรอกินก๋วยเตี๋ยวก็คืออยู่ตรงนั้น คนนั่งรอกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้น อุ๊ย เงียบมากเลย แต่อันนั้นคือเรือที่เขาจะวิ่งผ่านแล้วก็ถ่ายรูป ตรงนั้น หม่องหั้นมันมีหม่องบอกว่าขึ้นเรือ 50 50 หรือว่าไปกลับบ่ฮู้ ไปแล้ว เรือมาแล้วหนึ่ง อ่ะ โอ้ย โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวก่อน กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ นี่วางยางมามันมีป้ายแบบว่าอหย่างวะ มันมีป้ายแบบว่า นี่ไง แน่ ไปกลับท่านละ50 บาท ขออนุญาตไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อน มาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว ฮัลโหลไทยแลนด์
อย่างงงเลย ดูคุณบ้า
อุ้ยเขาแบบซิลเลย คนเดียว คนเดียวเหมาลำไปเลย
ล่ำ
มานี่เลย มาหาพี่แฟดเลย มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่แฟดเรียกมาทำไมนี่
อุ้ยมันจะขึ้นมาไหมอะกลัว หาขนมมาดิ
มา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 ไม่เอา ไปเลย แมงวันเยอะมาก กินเสร็จแล้ว จะกลับแล้ว ร้อนมาก